สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้คิมหันต์ผู้บ่าวจอนเดียพามาชม 5050D มือสองคันนี้นะครับ เป็นรถสภาพ เกือบใหม่เลยนะครับ ข้างหลังคิมหันต์เองนะครับ 5050D นะครับ สภาพบอกเลยเลยว่าสวยกริบครับ ตามมาดูครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่เคยชนหนักมานะครับ ถ้าเคยชนหนักมามันจะมีรอยคดตรงนี้นะครับ นี่มาดูใกล้ๆครับ เนี่ย ถ้าเคยชนหนักมามันจะมีรอยคดตรงนี้นะครับอันนี้ไม่เคยชนหนักดูหัวน็อตครับ หัวน็อตยังเงาๆอยู่เลยนะครับ ดูหัวน็อตยังเงาๆอยู่เลย โอเคนะครับ ชุดดันดินหน้านะครับ ดูเหลี่ยมครับ ดูเหลี่ยมใบมีดเหลี่ยมใบมีดยังเหลือเยอะนะครับแห้งๆครับ เหลือเต็มๆอยู่เลยนะครับ มาพร้อมชุดกันชนหน้าครับ อันนี้ ไม่มีคราบน้ำมันครับ ก็ถือว่า เป็นรถแห้งๆนะครับ ถ้ามีคราบน้ำมันแสดงว่าโอลิงตัวนี้เสียแล้วครับ มีปัญหาแล้ว อันนี้แห้งครับ มาดู ตรงนี้กันนะครับ แห้งๆครับ อันนี้เอามือลูบได้เลยแห้งๆครับ ก็คือถ้าชุดเพลาหน้ามีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับซีลเพลาตั้งมันจะรั่วซึมหรืออะไรก็ช่างนะครับ เอามือลูบไปเนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันแล้ว อันนี้แห้งๆครับ รถก็ล้างไว้คร่าวๆแล้วนะครับ ไม่ได้เก็บสีนะครับ มาดูที่ล้อครับ ดูดอกยางนะครับ อันนี้วิ่งตรงพื้นหินมันจะเป็นสีขาวนิดนึงด้วยนะครับ อันนี้ธรรมดาอยู่ นะครับ ดูตรงกระทะนะครับ จะมีสติกเกอร์กระดาษยังเหลืออยู่นะครับ สติกเกอร์กระดาษตรงนี้ยังเหลืออยู่นะครับ แม้กระทั่ง พวกนี้นะครับ ยังไม่มีสนิมขึ้นนะครับ รถ ถ้าตี เอาตามเข้าใจรถคันนี้ทำงานแห้งมานะครับ ไม่ได้ทำงานลงน้ำแต่อย่างใดนะครับ นะครับมาดูสติกเกอร์ ยังเหลืออีก นี่นะครับ สติกเกอร์กระดาษยังเหลืออยู่ หัวน็อตยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ ยังมีรอยปากกาเมจิกสีแดงแต้ม เช็คหัวน็อตอยู่นะครับเห็นไหมนะครับรถใช้งานไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ดูดอกยางครับ ดอกยางเหลือเยอะๆเลยนะครับ ฝาบังโคลนเหมือนกันนะครับยังไม่บุดไม่เบี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ยังไม่แตกนะครับ หลังคามีแหว่งเล็กน้อยครับ หลังคามีแหว่งเล็กน้อยแต่โดยรวมเนี่ยหลังคาไม่แตกครับ น่าจะไม่ได้เข้างานแบบมุดเท่าไหร่ นะครับอ่ะเอามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ยางสวยๆ ด้านหลังนะครับ ตัวสลักแขนลากนี่ถอดออกไปทำความสะอาดเอาไปล้างเฉยๆนะครับตัวสลักแขนลากมันจะมีสลักชุดลากพ่วงอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ นี่มาดู ตัวตรวจเช็คน้ำมันนะครับยังใสๆอยู่เลยนะครับ นะครับ ตัวเช็คน้ำมันเนี่ยยังใสๆอยู่เลยถ้ารถใช้งานมันหนักๆแล้วมันจะสีขุ่นกว่านี้ครับสีขุ่นออกเหลืองเลยนะครับ สลักพวกนี้เหมือนกันนะครับ ยังดีๆอยู่เลยยังแห้งๆอยู่เลยนะครับยังแห้งๆอยู่เลยนะครับเห็นไหม มีรอยเสียดสีบ้างนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแต่ไม่มีคราบจระบงจระบีให้เลอะเทอะนะครับแม้กระทั่งหัว copper ก็เป็นหัวต่อตรงนะครับ ไม่มีร่องรอยเลอะเทอะใดๆนะครับเห็นไหมนะครับฝั่งนี้ก็แห้งๆนะครับ อันนี้นี่คราบไม่ใช่คราบน้ำมันนะครับคราบขี้ฝุ่นนะครับถ้าน้ำมันนี่ต้องเยิ้มไปแล้วนะครับอันนี้ก็แห้งๆนะครับ ฝาโซ่ยังเป็นโซ่เดิม standard มาจากรถไม่ได้ใช้งานหนักครับ รูสลักต่างๆนะครับ ยังเงาๆอยู่เลยยังดีๆอยู่เลยดู ขาปิ้นล็อกนี่แป้นปิ้นล็อกนี่ยังไม่ขึ้นสนิมด้วยซ้ำนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลย ก็ไม่รู้จะให้ดูตรงไหนบ้างนะครับส่วนเพลาท้าย ลืมได้เลยครับแห้งๆครับแห้งๆช่วงเพลาท้ายนะครับช่วงเพลาท้ายสองข้างนี่ยังแห้งๆอยู่เลย นะครับ ก็ ถือว่าดีอยู่นะครับถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่สภาพโดยรวมถือว่าดีอยู่นี่ฝั่งนี้เหมือนกันครับ หัวน็อตนี่ยังมีรอยสีแต้มอยู่เลยนะครับ ยังมีรอยสีแต้มไว้อยู่เลยนะครับกระทะนี่ยังเงาๆอยู่นะครับก็รถใช้งานมาบ้างครับก็ธรรมดาครับไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับ ก็สีเสือยังเงาๆอยู่นะครับ ฝาบังโคลนฝา ต่างๆนี่ยังไม่บุดไม่เบี้ยวนะครับเอาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน เดี๋ยวมาดูด้านบนครับมาดูด้านบนก่อน เดี๋ยวพามาดูด้านบนก่อนนะครับ เห็นไหมนะครับ สีนี่เงาๆเลยนะครับ เงาแวบเลยนะครับ สูสีกับรถใหม่ครับ ดู ท่อนี่ยังเงาๆอยู่เลยนะครับ ท่อนี่ยังเงาๆ คันเกียร์มีต่อขึ้นมาอยู่นะครับ มีต่อคันเกียร์ขึ้นมาอยู่นะครับก็รถใช้งานครับธรรมดานะครับ อันนี้ก็ขัดเช็ดได้ครับก็จะเงาๆเหมือนใหม่เลยแหละนะครับ นี่ อันนี้ก็ ยังดีๆอยู่เลยนะนี่ นะครับ โอเคอยู่นะครับ อ่ะอย่าเพิ่งไปแตะมัน โอเคนะครับ นี่เบาะยังเงาๆอยู่เลย อันนี้ยังขาวๆอยู่เลยนะครับยังใสๆอยู่เลย นะครับ สวยดีอยู่นะครับ ดูด้านบนครับ ดูโดยรวมนะครับโอเคครับเดี๋ยว ขับให้ชมครับ เดี๋ยวคิมหันขับให้ชม รถคันนี้ ลูกค้า เงินสดทาง ม่วง30ก็ตกลงจองไว้แล้วนะครับ ตกลงจองไว้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยนะครับ เกียร์ไม่ว่างสตาร์ทไม่ติดสวิตช์ยังใช้ได้อยู่ สตาร์ทติดง่ายมากครับ ดูที่จะยืดหน้าครับ ลูกสาวใช่ไหม เอาหน้ายังดีๆอยู่ครับ เดี๋ยวขับให้ชมครับ เดี๋ยวจะใส่โฟวิวนะครับเดี๋ยวใส่โฟวิว เดี๋ยวพาไปชมความดันดินครับตามมาครับ ไปเทสรถกัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอสักครู่ โอ้โห แห้ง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 
อันนี้รถไม่ได้ใส่พานนะครับ เป็นตัวรถเปล่าๆนะครับผม สภาพใหม่ๆนะครับ อย่างกับรถมือหนึ่งครับผม ยังเงาๆนะ เงามาก มา
จอดท่ารอๆครับ โอ้ เรียบร้อยครับ test ให้ชมเป็นคลิปให้ชมแบบคร่าวๆนะครับเมื่อกี้กล้อง GoPro แบตหมดครับเอากล้องโทรศัพท์มาถ่ายต่อนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ก็อย่างที่เห็นครับ 5050D คันนี้ พร้อมใช้งานครับกำลังเครื่องยนต์ช่วงล่างชุดสี แล้วก็ระบบไฮดรอลิกระบบอื่นระบบไฟระบบอะไรทุกๆอย่างถือว่าสมบูรณ์แบบครับ รถสภาพเทียบเท่ามือหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถไถ จอห์นเดียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ รถใหม่รถเก่านะครับ ก็โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ 092-535-7371 นะครับสำหรับวันนี้คิมหันขอตัวลาไปก่อนนะครับคันนี้ติดจองแล้วเด้อนะครับติดจองแล้วถ้าหลุดจองเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งในคลิปนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ